พรรคประชาชนวันนั้นลมรังสิมันจิรัตน์กับไอ้จอเอกราชอุดมอำนวย ทุเรศมากมึง ทหารตายสิบแปดบาดเจ็บหกร้อยหกสิบหกขาขาดหกคนมันบอกให้รีบเปิดด่านเลยเร็วเปิดด่านเพื่ออะไรมึงรับเงินมาจากเขมรเหรอ ชายแดนไม่มีอะไรเสียหายมีแต่อีพวกแม่ค้าก็เป็น สุคนเขมรหมดกูไปมาแล้วตลาดโรงเกลือมีแต่คนเขมรเป็นเจ้าของ ทำไมมึงเดือดร้อนอะไร คนไทยมันต้องชดใช้ค่าเสียหายเราก่อนหนึ่งหมื่นล้าน มึงกูถามได้ว่ามึงเป็นคนไทยหรือเปล่า พรรคมึงตอนเนี้ยคนเกลียดทั้งประเทศ คนเกลียดทั้งประเทศ มึงยังจะมาทำแบบนี้อีกจะมาเรียกร้องให้เปิดด่านโดยเร็วโอ้กูนึกว่าที่แท้ไปไปบ้านหนองจานโอ้เป็นห่วงทหารไม่ใช่ โอ้โหไปรับเงินมาเท่าไหร่จะให้เปิดด่านให้มันเนี่ย ให้มันจ่ายเงินค่าเสียหายมาก่อนหนึ่งหมื่นล้าน เกลียดมากอีพรรคประชาชนเนี่ยมึงมึงอย่าหวังเลยว่ามึงจะได้สส เลือกตั้งใหม่เนี่ยพวกมึงศูนย์พันกทมไม่ได้มาแต่คนเดียวไม่มีใครเขาเอา กูนึกว่าแหมมึงไปมึงไป หนองจานโอ้โหจะไปช่วยทหารไม่ใช่เลยไปบอกให้เปิดด่านให้ทหาร คอมเมนต์กันเข้ามาเลยเห็นด้วยกับมันหรือเปล่า ไอ้กีรัตน์ไอ้ลมนางสีมันเอกราชอุดมอำนวยไป หนองจานสระแก้ว วันอาทิตย์วันวันเสาร์ที่ผ่านมาเพื่อที่จะไปเรียกให้เปิดด่านคุณผู้ชมเห็นด้วยไหมมันยังไม่ได้ชดใช้ค่าเสียหายให้เราเลย เพื่อ เหมือนบอกว่าแผ่นดินไม่เป็นไร ปากท้องสำคัญกว่าปากท้องปากท้องคุณเจนด่านทุกด่านมีแต่บ่อนของมัน มีแต่บ่อนของมัน แม่ค้าที่โรงเกลือสระแก้วเป็นเขมรหมดกูไปมาแล้ว ทุกคนเป็นเขมรหมดไม่มีคนไทย ต้องให้มันชดใช้เราหมื่นหมื่นล้านก่อนไอ้ควาย คุณนึกว่ามึงไปโอ้โหเป็นห่วงทหารไม่ใช่เหี้ย ไปเรียกร้องบอกให้เปิดลานเปิดด่านเปิดทำไมไอ้สัตว์ คอมเมนต์ด่ามันเลย พรรคประชาชนอารมณ์นำสิมันอจิรัตน์เอกราชอุดมอำนวยด่ามันเลยคุณผู้ชม คุณนึกว่าโอ้ยไปเยี่ยมทหาร ไม่ ไปตอแหลแกล้งไปแล้วก็เรียกร้องให้เปิดด่าน รับเงินมาเท่าไหร่ จากฮุนเซน แล้วคนที่เสียหายคือฮุนเซน ด่านทุกด่านมีแต่คาสิโนของมัน สองร้อยกว่าคาสิโนไม่มีคนไทยทำมาหากิน เดือดร้อนทำไม ปากห่วงปากท้องแผ่นดินไม่เป็นไรไอ้สัตว์ ไอ้ประเทศพรรคนี้พวกเราต้องช่วยกันรณรงค์อ่ะให้มันสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทย ให้มันรณรงค์ให้มันสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทย โอ้ยไปหนองจานนึกว่ามันจะไปเยี่ยมทหารให้กำลังใจทหารไม่ใช่อ่ะ ออกมาเรียกร้องให้เปิดด่านบอกว่าแผ่นดินไม่เป็นไร ปากท้องสำคัญกว่าไอ้สัตว์ มึงไม่ได้พูดถึงทหารเลยตายสิบแปดคนบาดเจ็บผ่าตัดสมองผ่าตัดตาบางคนผ่าตัดสมองจะออกมาเป็นเออ เป็นคนสติไม่ดีไปแล้ว ผ่าตัดตาจนมองไม่เห็น ขาขาดหกคนตายสิบแปดคน มึงพูดมาได้ยังไงไอ้จิรัฏฐ์มึงพูดมาได้ยังไงอารมณ์รังสมันมึงพูดมาได้ยังไงเอกราชอุดมอำนวย มึงอย่าหวังเลยว่าเลือกตั้งมึงจะได้เป็น พี่น้องชาวดอนเมือง อย่าไปเลือกมัน คุณผู้ชมมีความไม่ยังไงเราต้องให้ฮุนเซนจ่ายเงินเรามาก่อนหนึ่งหมื่นล้าน ทุกคนอย่าเป็นไทยเฉย ออกมาด่ามาเลยพรรคประชาชน ไอ้รมรังสิมันไอ้จิรัฏฐ์ไอ้เอกราชอุดมอำนวย หนูนึกว่ามึงไปหนองจานสระแก้วมึงจะไม่ให้กำลังใจทหารมันกลับบอกเรียกร้องให้รีบเปิดด่านแผ่นดินไม่เป็นไรปากท้องสำคัญกว่าช่างหัวมัน ชายแดนสระแก้วตลาดโรงเกลือมีแต่เขมรเป็นเจ้าของ คนที่เสียหายคือไอ้ฮุนเซนบ่อนมันไม่ได้เกี่ยวกับคนไทย เกลียดมากพรรคเนี่ยอย่าไปเลือกมัน อย่าไปเลือกมันคุณผู้ชม ให้มันสาบสูญไปจากแผ่นดินไทย เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยพรรคมึงอ่ะไม่ได้แม้แต่คนเดียว รัฐมนตรีพลังงานคนใหม่ ไอ้เหี้ยนี่ก็ คอรมอนุทิน บอกว่า มันเคยพูดไว้อะนโยบายมันอะ คือแบบ เกาะกูดแหล่งน้ำมันของเราอะทำไมเราไม่ขุดเจาะเอง มันบอกให้ไปแบ่งกับเขมรแบ่งให้มันทำไม นี่เอามาก็เหี้ยอีก ออกมาต้านเลยครม.ชุดใหม่ ทหารก็สู้แทบตาย แต่พวกมึงจะมาขายชาติ จะยกแผ่นดินให้ เขมร เร็ว คอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มาเลย มันบอกว่าเสียเสียแผ่นดินไม่เป็นไรเอาปากท้องไว้ก่อนมันเหี้ยมันเลวปากท้องก็ปากท้องฮุนเซนไม่ได้เกี่ยวกับคนไทย หรือพวกแม่ค้าอยู่ชายแดนน่ะสระแก้วก็เป็นเขมรหมด กูไปมาแล้ว ไม่มีประโยชน์ ต่อต้านมันพรรคประชาชนให้มันสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทย โอ้ยคุณนึกว่าโอ้โหไป ไปไปสระแก้วหนองจานจะไม่ให้กำลังใจทหารเปล่าไอ้สัตว์ ไปเพื่อเรียกร้องให้เปิดด่านให้ฮุนเซน ให้คนไปเล่นบ่อนคาสิโนมัน ปิดอะดีแล้ว ไอ้พวกนี้มันต้องการทำลายชาติ คนไทยอ่ะโดนไอ้เขมรเนี่ยเปิดบ่อนเนี่ยเปิดด่านอ่ะ คอลเซ็นเตอร์จนคนไทยหมดตัวเป็นแสนล้านทำไมมึงไม่พูดไอ้สัตว์มึงไปปกป้องฮุนเซนทำไมไอ้สัตว์ เลว เลวมากๆพรรคมึงอ่ะกูขอสาปแช่ง คนที่คิดร้ายต่อประเทศชาติ ขอให้พรรคมึงถูกยุบแล้วยุบอีกถูกเพิกถอนสิทธิ์หมด เอามันให้สูญพันธุ์ไปเลยครับพี่เนี่ยเกลียด เกลียดมากคุณผู้ชม ใช่ไล่มันให้ไปอยู่กับฮุนเซนเลยไอสัตว์ปากท้องสำคัญก็ไปอยู่กับมันเลยสิไอสัตว์มาแดกเงินเดือนภาษีประชาชนทำไมไอสัตว์ เลวกูขอประณามเลย คุณนึกว่ามึงไปหนองจานสระแก้ว นึกว่าไปให้กำลังใจทหารที่แท้ไปบอกว่า เสียดินแดนไม่เป็นไร ปากท้องสำคัญกว่าพ่อมึงตายปากท้องสำคัญมันของฮุนเซนมันไม่ได้เกี่ยวกับคนไทยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของมันบ่อนของมันคาสิโนสองร้อยกว่าแห่ง ไอ้สัตว์ จะเปิดด่านให้มันต้องให้มันจ่ายเงินแล้วก่อนหนึ่งหมื่นล้านค่าเสียหาย ควาย โง่แล้วไม่ต้องมาเป็นสส แดกเงินเดือนจากภาษีพวกกูสำนึกบ้างไอ้สัตว์